สดีครับพี่น้องครับผม พบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ วันนี้นะครับเดินทางไกล 230 กิโลเมตรครับ เดินทางไกลอีหลีพี่น้องครับ <coughs> เมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ วัดพิชัยบวรครับพี่น้องครับ เนี่ยอยู่ในตัวเมืองเลยครับพี่น้อง รอบเมืองนั่นแหละ โอ้ หม่องใดเนาะเขาเจ้าเล่นหมอลำนี่เนาะ เอาคุณแม่ว่าไปติ โอ้ งานใหญ่อยู่พี่น้องครับ ทางเข้าก็รู้สึกว่ารถจะเยอะแล้ว ป๊าด สุดยอดดีๆครับ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าเล่นอยู่ตรงไหน ระวังรถเด้อยายเอ้ย พ่อครับ อันหมอลำเพิ่นเล่นอยู่ไสครับ หมอลำเพิ่นตั้งฮ้านหม่องใดครับ หม่องนี้เห็นบ่ครับ ครับ เออ เสด็จน้องกะนอนให้กำลังใจครับ สุดยอด อีพ่อแล้วย่างช้า มีหยังกินแน่เนาะ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ปูสาดแล้วบ่ ปูสาดแล้ว ปูสาดเฮ็ดหยังแล้ววะ เอาเพิ่นปูสาดเฮ็ดหยัง ทำไมถึงปูสาด เอา ไม่ว่าเล่นนี่เถอะ ขอร้อง มันแคบมากเลยนะ แคบมากเลยนะ ตัว โอ้ย อีพ่อเอ้ย เบิ่งรถนี่เด้อ โอ้ย อย่าว่าเล่นนี่เถอะ แป๊บนึง ขอไปถ่ายกัน วัดวิชัยบวร ตำบล นามะเฟือง อำเภอหนองบัวลำภู อำเภอเมืองหนองบัวครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ มาฮอดแล้วบัด ขออนุญาตลงไปสำรวจหน้างานครับ โอ้ พ่อครับ อันมื้อแลงหมอลำเพิ่นลงนี่บ่ครับ
ครับลงนี่แหละครับ
สาวน้อยเห็นบ่ครับโอ้
ครับ ตั้งขวางนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ
โอ้
ที่มันหน่อย
ครับ ตั้งหันหน้าไปทางพุ่นแม่นบ่ครับ
ครับหน้าทั้งหมดครับ
โอ้ อันนี้หลังฮ้านเนาะ
หลังฮ้านครับ รถ
โอ้
คอนวอยอยู่ได้ครับ รถเขาเจ้าอยู่คอนวอยอยู่นี่หมดครับ
จักสิไล่ มันก็สิยากนำสายไฟตัวนี้คือ เพราะรถเราสูงคันหลายหลายคัน รถเราสูงหลายคันแล้วก็ พื้นที่มันแคบครับ นี่ โอ้ บุญผะเหวดคือเก่าล่ะพี่น้องครับ นี่ครับ เพิ่นมาปูสาดตั้งแต่ หมอลำมาเนี่ยมาฮอดเด้นี่ ของแท้เด้ครับ อันนี้บริเวณหลังฮ้านครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณหลังฮ้าน นี่ครับ บริเวณหลังฮ้าน
คนจะกินนินทาไม่น่ารัก
โอ้ งานหยาบเลยครับ วันนี้งานหยาบของทีมงานคอนวอยครับ ทีมบ่หลับบ่นอน
งามทุกยุคสมัย
โอ้ย ตั้งจั่งใดเนาะอีพ่อเอ้ย
สวยงามต้องตามไป
มีต้นไม้ขวางพร้อม ว่าตั้งสาดไว้นี่ครับ
ใจใหญ่
ตั้งตรงหันหน้าไปทางพุ้น หลังฮ้านอยู่นี่ครับ หลังฮ้าน ฝั่งพุ้นก็จอดรถ จอดรถคอนวอย แต่ว่าติดปัญหาหม่องสายไฟครับพี่น้องครับ แค่สายไฟหม่องนี้ก็ รถคอนวอยก็เข้าบ่ได้แล้ว สายไฟหม่องนี้รถคอนวอยเข้ายากแล้วครับ โอ้ งานหยาบ
108 เป็นการสะเดาะเคราะห์
นี่พี่น้องครับ พื้นที่ ถือว่าแก่นอยู่ ดินแก่นอยู่ครับ ดินแก่นอยู่
เป็นการ
สิบ่ล่ม <laughs> โอ้ ลุ้น ลุ้นครับ มื้อนี้มีลุ้นแน่นอนครับ
เอามาโชคดี
ลุ้น ลุ้น ใครอยู่มีก้อนหินก้อนหยังอยู่
ใครยังไม่ได้ทำบุญวัน
สุดยอดแล้วพี่น้อง โอ้
ทำบุญวันเกิด บูชาโฉนดที่ดินตาม
เพิ่นมาปูสาดถ่าแล้ว
บูชาชุดผ้าไตร ดอกไม้ธูปเทียนทอง
โอ้
ตามจิตศรัทธาของเรา ทรัพย์สมบัติส่งถึงโรงพยาบาล ลูกหลานส่งถึงป่าช้า บุญญาวาสนาส่งถึง
สุดยอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ มีฮอดบักม่วง บักม่วงต้นนี้คือสิบ่ยังเนาะ
จะหนีอื่น
ต้นนี้คือสิบ่ยังครับ มื้อนี้เด้ทีมงานเฮาก็ตั้ง เฮาก็เก็บเวทีกำลังเดินทางมาครับ อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะมาแล้ว แต่ว่าเรามาถึงก่อนนะครับ มาส่วนเอาเดินทางมาครับ มาเรื่อยๆ พี่น้องครับ ขับ 80 90 ค่อยๆ ขี่รถมา เปิดแนวฟัง เพราะว่าน้องเบียร์ก็นอนพักผ่อน ผมก็คือนอนสาวเดียวครับ จากนี้ถ่ายคลิปแล้ว จากนี้ไปก็นอนฮอดค่ำ แล้วยังตื่นครับ แล้วก็มาทำงานต่อนะครับ บริเวณหน้างานพี่น้อง วัดพิชัยบวรครับ ตำบลนามะเฟือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงนี่ครับ มาให้กำลังใจกันได้เด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้สอบถามไทบ้านเด้อว่าเพิ่นจะจั่งใดแบบใด จะมีการเก็บบัตรบ่ หรือว่าจะเฮ็ดหยังบ่ มื้อนี้การปรับที่แน่นอนครับ ปรับที่แน่ๆ นะครับ นี่เพิ่นต้องมีการไถแล้วมื้อนี้ หม่องนี้ พื้นที่มันแคบแฮงพี่น้องครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้มาเล่นอยู่นี่แหละ แล้วก็มื้ออื่นแล่นไกลอีกครับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้ออื่นเป็นงานเฉลิมฉลองพระเจ้าใหญ่เพิ่นว่า อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้ออื่นเล่นอยู่นี่แล้วก็ไปต่อที่ร้อยเอ็ดครับ
คำรบที่สอง คำรบที่สาม
เอาฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์พี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ